แสดงว่า เจ็บเยอะ
ค่อนข้างจะสาหัสสากัน
เรื่องราวของคุณเนี่ยนะก็จำเป็นบทเรียนต่อไปแต่เรื่องนี้สิคะคุณเป็นเรื่องที่น่าประทับใจของพี่ๆพลทหารเขาเพราะว่ามาพบกับผู้บังคับบัญชากรมไอติม
เฮ้ยมีที่ไหน
มีจริงๆ เชื่อไหมไม่เชื่อไปดูสิ
ทั้งหมดฟังเรียกแถว ตอนเรียกหนึ่งหน้าตู้ไอติมเอ้ย แห่งความเคารพผู้บังคับการกรมไอติมที่22ตรงหน้าระวัง ยกอกอัพ ไปเปิด ซื้อขอบคุณไม่ซื้อขอบใจขโมยไปขอบตานะพี่ขอบตานะพี่ขอบตานะพี่
โอ้โห ผู้การท่านนี้อารมณ์ดีจริงๆถ้าซื้อก็ขอบใจถ้าขโมยไปขอบตานะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เขียวแน่นอน
ผมขอชื่อยศอีกสักครั้งได้ไหมคุณชิสา
ผู้บังคับบัญชากรมไอติม นี่ธรรมดาที่ไหนคะคุณ
โอ้โหมีด้วยเหรอยศเนี่ยผู้บังคับบัญชาการกรมไอติม
มีที่นี่แหละค่ะที่นี่ที่เดียวด้วย
แล้วสั่งพลทหารให้ต่อแถวเพื่อ
ซื้อไอติมค่ะ มีที่นี่เหรอคุณผู้ชมที่นี่ที่เดียวแล้วคนเดียวด้วย ผู้บังคับบัญชาที่ไหนก็ไม่ใหญ่เท่าที่นี่เพราะว่าเขาสามารถสั่งพลทหารมาซื้อไอติมต่อแถวกันได้ด้วยและพลทหารแต่ละคนก็มีความสุขนะอยากจะมาหาผู้การท่านนี้เพราะมาทีไรก็อิ่มอร่อยสดชื่นเย็นฉ่ำ
เห็นนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีผู้บัญชาการตำแหน่งอีกหนึ่งนะ
คือ
ผู้บัญชาการขายลูกชิ้นผู้บัญชาการขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
มีอีกเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไหนก็แวะเวียนมาเป็นผู้บัญชาการที่นี่มั้ง
ใช่ที่ค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีก็มีพ่อค้าไอติมเนี่ยแหละค่ะคุณลุงคนนี้เข้ามาขายเป็นประจำจนเป็นที่คุ้นเคยสนิทสนมกับพี่ๆพลทหารก็เรียกกันขำๆสนุกสนานสร้างเสียงหัวเราะกันไปแล้วก็ไม่ว่าจะกี่รุ่นนะพลทหารก็จำลุงไอติมคนนี้ได้ผู้การไอติมคนนี้ได้ก็มาตลอด
ไม่ซื้อขอบคุณ ขโมยไปขอบตาเขียวแน่
อย่าเขียว
ก็เลยจำได้มี character ในการขาย
น่ารักมาก
นะคะ